ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุมีความเพียรเป็นเครื่องตื่น มีสติสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น เบิกบาน ผ่องใส เห็นแจ้งในกุศลธรรมทั้งหลาย สมควรแก่การในการประกอบกรรมฐานนั้นเนืองๆพึงหวังผลสองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือความเป็นอนาคามี เมื่อยังมีอุปาทานเหลืออยู่ เธอทั้งหลายตื่นอยู่ จงฟังคำนี้ เธอเหล่าใดผู้หลับแล้ว เธอเหล่านั้นจงตื่น ความเป็นผู้ตื่นจากความหลับเป็นคุณอันประเสริฐ เพราะภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ตื่นอยู่ ผู้ใดตื่นอยู่ มีสติสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น เบิกบาน และผ่องใส พิจารณาธรรมอยู่โดยชอบ ตามกาลอันควร มีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้นแล้ว พึงกำจัดความมืด คืออวิชชาเสียได้ เพราะเหตุนั้นแล ภิกษุพึงประพฤติธรรมเป็นเหตุให้ตื่น ภิกษุผู้มีความเพียร มีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน มีปกติได้ฌาน ตัดกิเลสเครื่องผูกพันเหล่าสัตว์ไว้ด้วยชาติและชราได้แล้ว จะบรรลุญาณเป็นเครื่องตรัสรู้อย่างยอดเยี่ยม ในอัตภาพนี้แน่นอน จากชาคริยสูตร ขุททกนิกาย อิติวุตตกะ